คุณพี่น้องที่นี่เนาะ มาเด้อคนเด้อ
ขอโทษ
โอ้ยเนาะ
ผู้ไกลก็ตั้งใจไม่ได้กินขนม
ใจว่าก็ตั้งใจให้กินขนมจะขนมฝากเนาะ
เออ
เคยเห็นอยู่ในคลิปอยู่แต่ว่าคิดว่าสิแมน
เออ
โอ้ย
ฝงโดงไปเลยที
ตั้งแต่เนาะเนาะ
เปิดเบิ้ง
ขนมปังฝรั่ง
พ่อเอกเปิดแม่โดมเตือน แม่โดมเตือน มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
แม่รู้อยู่ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่า
เขาคิดว่าจะถูกออกมาวะจอมก่อน ใจแห้ง ไม่ไหวเลยสัน หน้าแดงเบิด
ไม่ไหวเลยอ่ะ
แม่แก้มนะ
โอ้แซ่บด้วยเคยกิน
แกจังเลย
มัน
มันคือสปริงเกอร์
มัน
ฟิงเกอร์ไหมสมัยก่อนไหม
มันแน่นบ่แน่นมันก็
เกิดทั้งนี่ไหมอย่าอย่า อย่า
ความกันหลอกเสีย
นี่ได้ไปคืนได้แล้ว
ปลาแดกเอ้ย มาสวน
อุ้ยแม่จะคือว่าไปมาส่งถึงนั่นเทิง
กองยังไง
ขนมไม่ลีเนาะ
เออ อุ้ยอุตส่าห์อ่านอย่างดีวันนี้ขนม
อุตส่าห์เพิ่นอยากเลยเด้
ดีนะไปเหี่ยวก้อนก็จะไปเหี่ยวเตียง
กลับเหรอ แม่กินขนมไหม
เอาหยังมาให้
ขนมมาให้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
แม่แกะกินเลย
น่ารักจังเลย
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
เซอร์ไพรส์จากอุ๋งอิ๋งนะครับ
แกะอีกด้านหนึ่ง
เอ้ยใส่ด้านไหนลูก
นั่นแหละนั่นแหละครับดึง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  เซอร์ไพรส์จากอุ๋งอิ๋ง
มันสูงแท้
ปิวเลยแม่เนี่ย มันเป็นจังไดกันเนี่ย มันจะมาเห็ดแบบนี้มันคืองูเหลือมเลยนี่
โอ้ยของเล่นได้นี่แม่
ของเห็นอยู่แล้วมันสิซอก
หยอก
เออกันหยอกก็ล่องของจริงบางแน่ก็ได้ไปจูดกันเหมือนนี้นะเนี่ย
งูเหลือมงูเหลือม
ป้าดมาศูนย์เหรอ
เป็นสลิง เอาแม่
เอามันก็คือเอาลูกขนมอยู่ล่ะกับพุกกระได
ของหลอกเป็นหน่วยเป็น
เออ โอ้ยใส่ละฟ้ามันอยู่ใส่ละ
ฝามันกระจายแล้วเพราะว่า
ไปหลอก
พูดในร่างคุณนะ
เอาไป
อิง
เอาไปลิงดอก
อิง ฝาอยู่นี่นู่นตกใจจนกระเด็นไปนู่น
ว่าจะทิมว่าทิมแล้วบ่ฮู้ล่ะ
ร่างสีแดงๆไหม
จักแต่ว่ามันไปรู้ทิมตัวแดนเลยล่ะ
ฝาไปร่างสีแดงๆไหม
เสียดอีหลี ทั้งไปตาหักทั้งไปตาตี
เกลือไม่ถือไปกอก
ในเวลาเดียวกัน ว่าท้องหัว
ฝาอยู่ในร่างสีแดงๆอ่ะ
ฟงไปใส่ล่ะ นั่นอยู่นั่น ป้าดมาฟงไปหอดพุ่นตี แม่ดึกไปหรือว่าสปริงดีดไป
สปริงดีดไป
บอก
พี่วัด พี่วัด
เนี่ย
พี่วัดโปไหม ก็
เข้าไปได้ไหม ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ
มาให้
เอ้ย เพิ่งตื่นบ่นี่
กินเลย
โอ้โห ขอบคุณครับเตียงได้มาอะไรมา
แกะด้วยแกะด้วยมาถ่ายให้ มาถ่ายให้
อยากกินอร่อยอร่อย
ไม่เอารถนี้อ่ะ
เขามาฝาก
มีคนเอามาฝากก็เลยมาส่ง
ว่าจะมันคือเป็นเบาๆ หัวใจเต้น มานะคนนะ ได้ เจอกันเลยครับ ท่านจุดเต็มหมดเลย
เอาไปเลย
วันนี้ มันอยากจะทำคือเด็กจะอยู่หรือว่ามันคืออยู่ใดบัดนี้
งูเหลือมงูเหลือมมันเป็นสปริง
โอ้ยชีวิต
ตื่นเหมือนแน่นออกเลยว่ะ
เฮ้ยตกใจหมดเว้ย เก่งเรื่องแกล้งคนที่หนึ่ง เจอเลย
ไผ่อีหลี
อะไร
แจกมาครบแล้ว รสชาติดีมาก
อ๋อ
อีหลี
กูเป็นอหย่าง
แล้วทีนี้เอามาจากเชียงรายนะเขาเอามาฝาก เอามาจากเชียงรายคุณเด็ก
อะไรมันฝรั่งไหม
มันฝ
ใช่ ใช่ไหม
กระป๋องมันฝรั่งกับมันฝรั่งละเนาะ
มันฝรั่งจริงๆไม่ได้โกหก
คือมาโฮมกันนะสิ
เอา
ก็ได้กินแบบนี้ทุกมื้อแม่
คือนิ่งคือเงียบนะสิ ลิศ
ไม่ได้เก
ถามว่าเรียน
ลิศ
ขนม
ขนมไหม
เปิดเลยอร่อย
เชียงราย
แหม
ขนมมาฝาก
ลูกเอามาให้กินกับบ่กิน
เก็บไว้ก่อนกันนะสัน
เอา
เอาไปกินเดี๋ยวนี้แม่
นี้ให้เปิดกิน
เปิดให้เปิดกิน
ชิมรสชาติเพราะว่าเดี๋ยวไปบอก
อุ้มยิงอุตส่าห์มาให้เนาะ
เร็ว
แม่ ตัวนั่น โอ้ยดูอลิสว่าแล้วอลิสก็ไม่เข้ามาอลิสรู้เลยอ่ะ
ไปโดมห้องว่า
โอ้ย ดูพี่แดง แล้วดูอลิสปกติเขาจะเข้ามาแต่ไม่เข้ามาเลยนะยืนมองอยู่นั่น โอ้ย แล้วก็ใส่นะ
อลิสบ่รู้เรื่องอลิสเป็นไงลูก
เหลือใครก็ไม่รู้เหลือใคร
เหรอ
กู้ไก่โดนก่อนเพื่อนร้องหวากมา
โอ้
ขนม บอลว่าขนมเล่อีหลีเด้อ เรื่องสิแบงค์ให้แบบสื่อสองสื่อ
อีกแล้ว
ไม่ โดนตัว อะไร
พี่รู้พี่เคยเห็น
พี่เคยเห็นแล้วดิ
พี่เคยเห็นแล้ว
ว้าว ต่างคนต่างว่าวอ่ะ
ก็ญาติเฮา
เอาเลย
มา มันน่ากลัวตรงไหนมันกินได้
หน้าตาน่ะน่ากลัวตอน
น้องไม่พิรุธ เมื่อได้ละนี้บุ๊บบ่ผ่านบ่ผ่านแผนแตก